ตอนนี้นะครับในเดือนมิถุนายนคือ อินดีมเปิดเหมืองบิตคอยน์ ทุกคนตอนนี้น่าจะมีความรู้เรื่องบิตคอยน์กันในระดับหนึ่งแล้วนะครับอินดีมเปิดเหมืองบิตคอยน์ นี้ เป็นเหมืองพิเศษนะฮะ อินดีมมีเหมืองบิตคอยน์อยู่แล้ว ที่เอามาแจกเป็น Ant Token แล้วพี่ๆก็เอา Ant Token เนี่ย ไป รับ reward ของบิตคอยน์ได้นั่นคือสมาชิกปกตินะ นั่นคือสมาชิกปกตินะ พี่กวินบอกต้องขอบคุณอาจารย์ยศมากๆครับตอนนั้นบริหารฮะกำลังเพิ่มกำลังสั่งซื้อเครื่องเพิ่มเหมืองพิเศษ อีกหนึ่งเหมือง เหมืองนี้ขุดบิตคอยน์ เหมืองนี้นะฮะขุดบิตคอยน์ บริษัทเลือกที่จะไม่เอาบิตคอยน์เป็นของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ขุดบิตคอยน์มาได้หนึ่งบิตสมมุติเฉยๆนะสมมุตินะยกตัวอย่างนะขุดบิตคอยน์มาได้หนึ่งบิต เดือนนี้ขุดมาได้หนึ่งบิต ไม่รู้ละกี่ล้านบาทว่าไป บริษัทจะหักเก็บไว้แต่ค่าไฟกับค่า maintenance ค่าไฟค่า maintenance ค่าสถานที่ของบริษัทก็จะมีตัวเลขออกมาชัดเจนอาจจะถูกหักออกไปไม่รู้ละ ศูนย์จุดสาม บิตไม่รู้ส่วนที่เหลือทั้งหมดครับบริษัทไม่ได้เลือกรับเอากำไรเอากำไรเลย ส่วนที่เหลือทั้งหมดบริษัทบอกว่าเอามาหารให้กับตำแหน่งพิเศษนี้ทุกคนเท่าเท่ากัน ไม่ว่าในรหัสสมาชิกอินดีมของคุณจะเป็นตำแหน่งอะไรอยู่ก็ตาม หากว่าคุณทำคุณสมบัติขึ้นมาเป็นตำแหน่งพิเศษคือตำแหน่ง Owner Owner แปลว่าเจ้าของ สื่อสารตรงๆง่ายๆตำแหน่งนี้คือตำแหน่งเจ้าของเหมือง เป็นเจ้าของเหมืองร่วมกับอินดีมอินดีมขุดมาได้เท่าไหร่หักค่าใช้จ่ายค่าไฟค่าดูแลเรียบร้อยส่วนที่เหลือครับใครเป็น owner เอามาหารให้เท่ากันทุกคน ง่ายๆแบบนี้เลย ง่ายๆเลย แล้วตัวเลขจะออกมาประมาณเท่าไหร่คุณยศเท่าที่ผมได้ยินมานะครับจากประมาณการนะว่าอ่าอีเวนต์นี้เนี่ยน่าจะมีคนอินดีมเข้าร่วมประมาณกี่รหัสนะครับ บริษัทเลยกำหนดเอาไว้เบื้องต้น ว่าถ้าเกิดลองหารดูจาก สี่ร้อยห้าสิบ owner สมาชิกอินดีมมีหลักแสนนะฮะเกือบ สองแสน ท่านนะครับ แต่บริษัทคิดว่าคาดว่าน่าจะมีคนที่เข้าร่วมคุณสมบัติ owner เนี่ยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ที่นั่ง หากว่ามีเป็นไปตามนั้นจริงๆ ตัวเลขครับจะออกมาที่ประมาณเดือนละฟังดีๆนะเดือนละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกสี่ บิตคอยน์ วิ่งเข้ากระเป๋าที่พี่เปิดเอาไว้เพื่อรับบิตคอยน์ ทุกเดือน ติดต่อกันไม่ต่ำกว่าสามปี